เปิดไปทุกช่องเนี่ยผมก็พยายามก็เปิดขึ้นมาแม่งไม่มีแล้วครับ รายการวันนี้นะครับเราเอาคนที่ประสบความสำเร็จในการทำนานะครับ นะมานั่งในรายการเพื่อจะสอนวิธีการทำนา นะครับทำนาอย่างเดียวมันไม่ได้ครับมันจะต้องเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรด้วย นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับว่าควายพูดได้เอาลูกเอ้ยหอมแก้มหน่อยอาบน้ำอะไรว่าไปมันไม่มีรายการประเภทนี้สอนวิธีการทำนาอย่างไงให้รวย นะครับพืชผลทางการเกษตรเงาะทุเรียนราคาตกต่ำต้องทำแบบนี้ครับต้องแปรรูปอะไรมีไหมไม่มีครับ ไม่มีหน่วยงานราชการก็มีสื่อก็ไม่มีเพราะอะไรเพราะแม่งไม่มีคนดู พอไม่มีคนดูแม่งก็ไม่มีกระแสกระแสก็ไม่มีเรตติ้งคนดูน้อยก็ไปขอสปอนเซอร์ก็ไม่ได้สื่อแม่งก็เจ๊งตอนนี้ก็จะเจ๊งชิบหายกันหมดแล้วเหลือแต่พี่เดรายเดียวนะครับจุกรูของพี่เดนี่ไม่เจ๊ง เพราะพี่เดแม่งไม่มีต้นทุนเลยนะผมคุยกับบก.ข่าวเพื่อนผมบอกไอ้ห่าสื่อแม่งเริ่มตั้งแต่ก็เช่าอาคารสถานที่ค่าน้ำค่าไฟรปภ.ทีมตัดต่อโปรดิวเซอร์ แล้วก็อะไรโอ้โหต้องมีอะไรตลาดสตูดิโออะไรต่างๆนะจ้างคนงานบานสปอนเซอร์ก็ไม่เข้า ตอนนี้สปอนเซอร์รายการต่างๆก็มีแต่พวกอะไรแชร์ลูกโซ่เข้ามาแล้ว ไอ้นี่ก็พวกหมอดูผู้วิเศษ นะ นะครับมาพร้อมจะ คือสปอนเซอร์พวกนี้ก็คือพร้อมจะหลอกลวงประชาชนนะครับวันๆก็มีแต่พวก นะพรายกระซิบหมอดูรู้อนาคตประเทศชาติแต่แม่งไม่รู้อนาคตตัวเองนะ คนหนึ่งก็ติดคุกไปแล้วไปพร้อมกับหลวงพ่อ นะวันๆก็เนี่ยก็มีอะไร ก็ ร่างทรง หมอดูผู้วิเศษเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดเนี่ย เราต้องเอาสปอนเซอร์พวกนี้เพราะอะไรเพราะไอ้พวกนี้มันไม่มีต้นทุนนะมันแบบจ่าย 2-3 แสนออกรายการปุ๊บโกงปุ๊บวันหนึ่งก็ได้เป็นล้านแล้วกำไร เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนบางช่องบางรายต่างก็ต้องหาพวกนี้แหละครับมา นอกนั้นก็พวกอะไร พวกแชร์ลูกโซ่ นะหลอกลวงประชาชนระดมเงินทุนนะครับติดคุกติดตารางไป นะเอามาปั้นเลยโอ้คนนี้เป็น CEO นะครับประสบความสำเร็จในการหลอกลวงประชาชนมาแล้ว ครั้งละ 2-3 แสนออกรายการ นี่แหละครับสังคมก็มีพวกเนี้ยแล้วพอมันดังเสร็จมันก็เริ่มโกงประชาชนหลอกลวงแล้วเต็มไปหมดเนี่ยดูเดี๋ยวหมอวิเศษหลอก คนนั้นหลอกคนนี้เต็มไปหมดอะดาราเยอะแยะ นะแล้วก็สักพักก็เสร็จแล้วก็พวกเว็บพนัน เต็มบ้านเต็มเมืองเว็บพนันออนไลน์ตำรวจนะกระทรวงดี นะครับฝ่ายปกครองนะครับ ไม่สามารถจับพวกเว็บพนันได้เพราะอะไรเพราะพวกนี้มันจ่ายรายเดือนผมรู้จักเจ้าของเว็บนะครับคนดังๆหลายคนนะเคยไปนั่งกินไวน์ งานของคนดังๆนะเขาบอกพี่เดครับ เดี๋ยวนี้เขาจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเว็บเล็กๆเดือนละ 30,000 50,000 ถ้าเว็บใหญ่หน่อยก็เป็นแสนครับจ่ายทุกเดือนไม่มีใครมาจับหรอกครับจับได้ไงเขาจ่ายตรงก็ยังไม่ค้างค่างวด เขาเปรียบเทียบเหมือนการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อ นะครับตราบใดยังผ่อนค่างวดเขาไม่มายึดรถหรอกเว็บพนันออนไลน์ก็เหมือนกันเดือนละ 30,000 50,000 ถึงเดือนละแสนแล้วแม่งมีเท่าไหร่ในประเทศเดือนนึงกี่พันล้านน่ะ นะเงินพวกนี้ไปตกที่ใครเราไม่รู้ไปตกถึงท้องใครอ่ะเวลาโอนเข้าก็โอนเข้าบัญชีม้า นะครับแล้วบัญชีม้าก็มีหลายสายเพราะนั้นเราจะไปหาว่าใครรับเงินเป็นรายเดือนยาก นะครับผมรู้จักไอ้พวกที่ทำพวกนี้ เว็บเล็กๆ 30,000 50,000 เป็นแสน เขาเล่าให้ผมฟังเลยเขาทำอยู่มีทั้งในประเทศต่างประเทศมันจ่ายทุกเดือนน่ะถามว่าเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะกล้าจับเขาจ่ายทุกเดือนน่ะ ก็เหมือนเราเป็นไฟแนนซ์เนี่ยเขาจ่ายค่างวดทุกเดือนจะไปยึดรถได้ไหมไม่ได้ผิดกติกา นะครับอันนี้คือเล่าความจริงนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะพอบอกเป็นใครปุ๊บเป็นไงหมายศาลมาแล้วคุดบิน ลุงเดทำไมพูดแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนี่คือความจริงนะ ความจริงในสังคมนะว่าใครจะไปจับเราเว็บพนันจับเหล้าที่ไหนกินน่ะพวกนี้ผู้มีพระคุณต่อพวกเราทั้งนั้นน่ะค่ารถค่าบ้านค่าเมียกระเป๋าค่าเทอมลูก ซื้อขายตำแหน่งก็เงินจากพวกนี้ นะครับเราอยากจะได้ไวๆเราก็ต้องหาเงินมาเรามีที่ไหนล่ะเราก็ต้องไปเอาจากพวกนี้แหละ นะอันนี้คือสิ่งที่ผมได้รับมาเนี่ยในไปนั่งกินเหล้ากินไวน์กันเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง แต่ถามว่าใครจะไปจับอ่ะมันยาก พวกนี้อิทธิพลครับไม่ต้องอะไรตามจับบ่อนเนี่ยไปถามตำรวจถามฝ่ายปกครองเนี่ยไปถึงปุ๊บไปไงโอ้ไม่มีแล้วครับ มีแต่ห้องเปล่าๆครับ อ๋อเขาเปิดมานานแล้วนะครับห่างจากโรงพักท่าน500 เมตรเนี่ยโอ้ไม่เคยครับไม่มีเลยเราไม่เคยได้ยินเลยพวกนี้ต้องเป็นพวกลักลอบเล่นการพนันมันไม่ได้ลักลอบเราแม่งทำทุกวันประเจิดประเจ้อแล้วเดี๋ยวนี้บ่อนการพนันเนี่ยมันต้องจ้างอะไรเอาวินมอเตอร์ไซค์มาอยู่ปากซอยจ่ายทุกเดือนนักลงนักเลงมีหมด มันทำเป็นทีมครับ จะไปจับอะไรตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองจะเข้าไปแรงต่างมันมีวินดูต้นทางหมด พอโดนจับปุ๊บมันก็มีคนรับจ้างเป็นเจ้ามือมีอะไรหมด นะอยากรู้ว่าทำไมพี่เดชเขารู้จริงก็ไอ้ชิบหายก็ไอ้คนที่ทำมันเป็น FC กูเขาเล่าให้ฟังและไอ้คนสอบสวนมันก็เป็น FC กูอีกเขาก็เล่าว่าพี่เดจับยังไงแม่งก็ไม่หมดหรอก นะมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์มีลูกน้องมีอะไรต่างๆรับผิดแทนสังเกตจับแต่ละครั้งมีไอ้คนนี้รับถมอ้างเป็นเจ้ามือไป นะติดคุกเดือนเดี๋ยวก็ออกมาแม่งก็ทำต่อไปดูที่ป๋าคนหนึ่งอ่ะ ชื่ออะไรป๋าหน่วยป๋าอะไรแถวดอนเมืองอะดูมันโดนต้องไม่รู้กี่รอบอ่ะ นะจับเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ โอ้โหเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับมันจับได้ยังไงล่ะเงินทั้งนั้น เงินทองทั้งนั้นใครจะไปกล้าจับล่ะพี่น้อง นะครับรับทุกเดือนสวยแรงงานต่างด้าวเนี่ยเต็มไปหมดฝากพี่อนุทินไปดูเยอะแยะครับเขมรลาวพม่าอะไรเต็มไปหมด เนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยกีบหมงกีบหมัวเนี่ยท้องที่อะไรคันนายาวบางธงบางชัน นิมิตใหม่แล้วบานไปดูนะครับบานครับ ของผิดกฎหมายเลยเต็มไปหมดอ่ะ ใครจะไปจับเงินทองทั้งนั้นอ่ะ พูดแล้วอยากจะเลียปากเลยจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือในบ้านเมืองเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องช่วยกันพูดมันไม่มีใครพูดหรอก นะครับนะแล้วตอนนี้นะครับมีคนดังๆนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมไปดูทางตตเนี่ยแล้วไปดูทาง แอปฟ้ามีคนดังๆครับคนติดตามเยอะๆนะครับ รับจ้างเคลียร์ตำรวจรับจ้างเคลียร์เจ้าหน้าที่มีนะ รู้ว่าตำรวจที่ไหนตบทรัพย์เรียกสวยก็ไปไงปั่นข่าวเรียกกระแสซะหน่อยเดี๋ยวสักพักก็ไปไงมีคนเอาตังมาให้ก็มีรับจ้างเคลียร์แถวภาคอีสานก็มีอยู่ภาคอีสานก็มีกรุงเทพก็มี นะปูดข่าวตรงนี้ตำรวจรับส่งรับสวยสักพักก็เอาตังมาจ่ายก็เงียบพรุ่งนี้เราเปลี่ยนไปเป็นศุลกากรพออีกวันหนึ่งเราก็เปลี่ยนไปแล้วกระทรวงมหาดไทยเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับกระทรวงเกษตรบ้างอะไรต่าง นะครับก็คือเป็นคนดังมีคนติดตามเยอะๆเนี่ยผมดูในทาง แอปฟ้ากับตตเขาบอกมีธุรกิจรับจ้างเคลียร์ โดนตำรวจรีดไถโดนฝ่ายปกครองโน่นนี่นะก็มาปั่นเรารู้นะคุณเอาตังค์เขาไปนะเอาตังค์มาจ่ายเราซะค่าปิดปาก นะ เขาเรียกว่าเตะหมูเข้าปากหมาเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชน เวลาจะไปร้องทุกข์ร้องเรียนกับเพจต่างๆอะไรต่างๆหรือว่า สำนักข่าวก็ต้องระวังเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นชี้เป้าเตะหมูเข้าปากหมา นะครับนะเตะหมูเข้าปากหมาก็ไอเพจพวกนี้ก็รับจ้างเคลียร์ ไม่จริง นะครับแล้วก็พอมีคนไปร้องเรียนมันก็มานั่งพูดแล้วก็เสร็จแล้วก็สักพักก็เจ้าที่ก็ต้องเอาตังค์มาจ่ายปิดปากมัน และพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนใหม่วันนี้มันด่าตำรวจ อีกวันมันด่าศุลกากรด่า DSI บ้างด่านู่นนี่บ้างด่ากรมสรรพากรมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ไม่มีใครติดคุกเลยเรื่องที่มันพูด นะมันก็อ้างหลักฐานชัดหลักฐานชัดนะมันก็เคาะกะลาสักพักหน่วยงานไหนติดตามเพจมันมาก็เอาตังค์ไปจ่ายก็เลิกเขาเรียกรับจ้างเคลียร์แบบนี้ก็เยอะ สังเกตเรื่องที่มันพูดในหลักฐานชัดไม่มีใครติดคุกเลย นะครับเหลือแต่ไอ้คนพูดอย่างเดียวเนี่ยแม่งวันหนึ่งจะติดคุกกันนั่นแหละ อันนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมจารย์เดนี่เอามาพูดในเรื่องจริงนะฟังแล้วนะครับนะจบไปแล้ว นะต้องรู้ทันสื่อ นะครับหลักฐานชัดหลักฐานชัดผมมีหลักฐานชัด นะครับพูดถึง 2-3 วันแม่งเปลี่ยนเรื่องแล้ว นะครับแล้วเป็นไงฮะมีใครติดคุกไหมไม่มี นะครับเวลาไปร้องเรียนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ยตามข่าวใหญ่โตเลยที่ไอสื่อทีวีนักข่าวแม่งก็ตกเป็นเครื่องมือมันช่วยกันสร้างภาพไป นะดูเขารวยช่วยเขาวิ่ง นะดูเขารวยช่วยเขาวิ่ง นะมันจะไปร้องใครก็เอาเรียกสื่อมาสื่อก็ไปไงเอาไม้ยัดปากออกกันทุกช่องเลย แต่ไม่มีใครติดคุกไม่มีอะไรเลย นะครับเนี่ยแบบนี้ก็มีเยอะแยะบางคนก็ร้องไปไถไป นะเติมมานะครับร้องไปไถไปไถทุกวันจนรวยเลย นะครับในหมู่บ้านมันนะบ้านมันตั้ง 3-4 หลังอะนักร้องบางคนจะเล่าให้ฟัง สุดท้ายแม่งก็โดนอะไรวางงาน นะครับบางคนแม่งก็โดนเอาเงินไปแขวนไว้หน้าบ้านแบบนี้ บางคนก็โดน ล่อซื้อ บางคนก็โดนอัดเสียงแต่สุดท้ายก็ต้องติดคุกติดตารางกันไป นะจุดจบนักร้อง นะครับร้องไปไถไปเยอะแยะอาศัยความดัง นะครับร้องเรียนแล้วก็ไม่มีใครติดคุกเลยนะพวกนี้ต้องระวัง นะครับเข้าใจนะส่วนจารย์เดนี่ก็มีหน้าที่นะเปิดประเด็น ให้ความรู้ให้ข้อคิดผมไม่เคยชี้ว่าใครผิดใครถูกนะเพราะเราไม่ใช่ศาล นะครับเราไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเหมือนกับสื่อบางสื่อพิธีกรบางคนที่แม่งวันๆก็ทำตัวเป็นศาลเตี้ย นะพิพากษาประหารชีวิตคนเต็มไปหมด นะครับบางคนแม่งก็ออกจากคุกมาแค้นจัด นะครับแม่ตั๊กป๋าเบียร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ออกจากคุกมา ก็ไล่ฟ้องสื่อไล่ฟ้องผู้เสียหายอะไรต่างๆเพราะคนบางคนบางทีมันเกิดความแค้น นะไม่ไปตัดสินเขาบ้างอะไรบ้างเขาก็ออกมาเนี่ยดูแม่ตั๊กฝาเบียร์อะไรเนี่ย นะเนี่ยใกล้ๆเนี่ยแม่ตั๊กป๋าเบียร์นี่บ้านอยู่ใกล้ๆผม นะครับเยื้องๆกันเนี่ยนะครับผมไม่อยู่เลียบคลองสองนะครับแม่ตั๊กป๋าเบียร์ก็อยู่เยื้องๆกับใกล้ๆกับอะไรวะไอ้ตลาดไทยมิตรใกล้ๆผ่านทุกวัน ตอนนี้ร้านทองแกก็เหลือแต่อดีต นะครับโดนแบบสื่อเล่นซะยับ นะครับออกจากคุกมาแกก็ด้วยความแค้นก็ฟ้องไอ้พวกนักวิจารณ์ทั้งหลายทางตตสื่อมวลชนผู้เสียหายก็โดนกันไปหลายคดี นะครับนะอีกคนหนึ่งก็เจ๊พงเจ๊พัดอะไรต่างๆนี่ก็ออกมาก็ฟ้องทนายอะไรต่างๆเต็มไปหมดเห็นไหม นะครับวันนี้รู้สึกว่าจะไปกองปราบอะไรต่างๆ นะครับนะเพราะนั้นเนี่ย นะสื่อหรือใครก็แล้วแต่ที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็อย่าไปทำตัวเป็นศาลเตี้ย เพราะท่านก็คือสื่อมวลชนมีหน้าที่นำเสนอความจริง นะครับนำเสนอสิ่งที่มันเกิดขึ้นมีแค่ไหนแค่นั้นเดี๋ยวนี้ก็ใส่สีตีข่าวไปมีทนายนักวิชาการด็อกเตอร์รับหมายศาลกันทั่วหน้าเดี๋ยวนี้ไอ้พวกด็อกเตอร์หายหัวไปแล้วเพราะอะไรหมายศาลไปหลายคดีแล้ว อย่างที่ผมเคยเตือนนะเป็นด็อกเตอร์เนี่ย นะเอาหลักวิชามาแล้วก็บอกไอ้นี่โจรตั้งแต่เกิดสันดานโจรเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมแต่ตอนนี้หมายศาลบานแล้วแม่งเริ่มเงียบแล้วเพราะอะไรไม่มีเวลาสอนหนังสือแล้วเพราะอะไรรับแต่หมายศาลหมายศาลหมายศาลนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะว่าเราเป็นด็อกเตอร์ เราเป็นทนายเราเป็นทนายเราเป็นสื่อมวลชนเราเป็นนักข่าวเราเป็นพิธีกรเราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใครว่าเลวหรือชั่วมันเป็นหน้าที่ของศาล นะครับนะ นักข่าวก็มีหน้าที่นำเสนอข่าวตามความเป็นจริงที่เขาเรียกว่ามองผ่านเลนเห็นแค่ไหนก็แค่นั้น เดี๋ยวนี้รายการที่ยังพอ เชื่อถือได้มันก็จะเหลือน้อยลงเพราะอะไรส่วนใหญ่มันเป็นรายการวิจารณ์ นะครับนะเป็นรายการวิจารณ์มีเนื้อข่าวอยู่นิดเดียวแม่งวิจารณ์ไปไหนละ เจ้าของร้านทะเลาะกับลูกค้าที่อยุธยานะครับมีนักข่าวมาถามผมว่าใครผิดใครถูกผมบอกกูไม่ใช่ศาลมึงก็ต้องให้พิธีกรช่องมึงเนี่ยกูเห็นนั่งพิพากษาทุกวันน่ะ นะขาดอย่างเดียวยังไม่ได้ใส่เสื้อคุยพิธีกรช่องมึงอ่ะผมบอกอ่ะ ลูกพี่มึงอะเป็นพิธีกรนะขาดอย่างเดียวไม่ใส่เสื้อคุยถ้าจะให้ดีนะมึงเอาเสื้อผู้พิพากษามาใส่เลย นะเหมือนในหนังแล้วมึงก็ตัดสินไปเลย เขาโทรมาถามนักข่าวถามพี่เดนะเจ้าของร้านกับลูกค้าทะเลาะกันเนี่ยตบตีกันใครผิดใครถูกแล้วก็เอารถชนกันใครผิดใครถูกผมบอกกูไม่ใช่ศาลกูจะไปตัดสินได้ไง นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องยกตัวอย่างเนี่ยคดี ชาวบ้านเนี่ยพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วย นะเจ้าของร้านกับ นะครับลูกค้าทะเลาะกันเนี่ยถามเนี่ยใครผิดใครถูกผมไม่รู้อะแต่ผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะว่า ถ้าเราได้รับความเสียหายเราถูกข่มเหงรังแกเนี่ย นะครับเราจะต้องไม่สมัครใจวิวาท อันนี้คือหลักกฎหมายที่ควรรู้ที่ควรจะบอกประชาชนไม่ควรสมัครใจวิวาทถ้ามึงด่ากูกูก็ด่ามึง ใครเริ่มก่อนเริ่มหลังไม่สำคัญถ้าเกิดสมัครใจวิวาทแล้วมันไม่มีใครเป็นผู้เสียหายแล้วนะพูดหยาบๆพวกท่านเป็นผู้ต้องหาทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อมวลชนมันต้องพูดแบบนี้ ไม่ใช่บอกดูคลิปแล้วคนนี้ผิดคนนู้นถูกก็เดี๋ยวเขาก็จะฟ้องมึงอ่ะมึงไม่ใช่ศาลมึงรู้ได้ไงพอดูคลิปแล้วคนนั้นคนนี้ผิด แม้กระทั่งผู้พิพากษาเวลาเขาชั่งน้ำหนักพยานเนี่ยไปดูในคดีลุงวิศวะ กับเด็กม.4 ที่ว่าไปยิงเขาตายเนี่ย นะที่ไปด่าว่ามึงเก๋าหน่อยแล้วเด็กม.4 ต่อยหน้าลุงวิศวะ แล้วลุงวิศวะยิงสวนไป นะครับนะสู้กันจนศาลฎีกาแม้กระทั่งศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นยังคิดไม่เหมือนกันเลย สุดท้ายลุงวิศวะเสียเงินค่าทนายไปเท่าไหร่ละผมว่าหลักล้านนะ สู้กันไปสู้กันมานะครับศาลชั้นต้นก็บอกว่าอะไรเนี่ยมีความผิดจำคุกเท่าไหร่10 ปีหรืออะไรศาลอุทธรณ์ก็เหมือนกันพอศาลฎีกาบอกป้องกันเกินสมควรแก่เหตุคุณดูในขนาดศาลสามศาลยังเห็นต่างกันเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากบรรดาพิธีกรนะครับ ถ้าจะให้ดีไหนๆคุณก็ทำตัวเป็นศาลเตี้ยแล้วคุณก็เอาเสื้อคุยผู้พิพากษามาใส่เลย นะครับใส่หมวกด้วย คุณตัดสินเขา มันตัดสินใครไม่ได้นะครับเจ้าของร้านเนี่ยกับลูกค้าทะเลาะกันเนี่ยตัดสินใครไม่ได้ ไม่จะไปตัดสินใครล่ะคุณรู้ได้ไงใครผิดใครถูก นะครับสมมุติว่าคุณไปตัดสินเขาผิดก็เท่ากับว่าคุณไปยืนยันข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดเขาก็ฟ้องคุณหมิ่นประมาทได้เขาฟ้องคุณเยอะแยะแล้ว หลายคดีอ่ะทั้งพิธีกรทั้งทนายโดนอ่ะ ไปตัดสินก็ไม่ได้นะครับอันนี้ฝาก นะครับเพราะนั้นถ้าสมัครใจวิวาทก็ผิดทั้งคู่ ไม่ว่าจะเริ่มก่อนเริ่มหลังผิดหมดสมัครใจวิวาท นะและต้องให้ความรู้นะครับว่าคำว่าผู้เสียหายเนี่ยต้องไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดถ้าเขาด่าแม่เราเราก็ต้องไปแล้วถ่ายคลิปไว้แล้วไปแจ้งตำรวจไม่ใช่แบบอ่ะเราก็ด่าพ่อเขาอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนี่คือพูดง่ายๆ พูดหยาบๆก็คือพวกมึงพอกัน นี่คือการให้ความรู้แบบตรงไปตรงมาที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ เอาขับรถไปชนเขาอ่ะนะครับมีความผิดไหมมีแล้วเราขับรถไปชนเขาด้วยมึงชนกูก็ชนมึงมึงก็ผิดทั้งคู่ อะไรที่กระทำโดยเจตนาทำให้ทรัพย์สินก็เสียหายก็โดนอาญาทำให้เสียทรัพย์ นะครับด่ากันไปด่ากันมาก็พอกัน นะครับแล้วมันได้อะไรร้านเลินก็เจ๊งชิบหายใครจะไปล่ะไปนั่งกินข้าวไปนั่งรับประทานข้าวนะทะเลาะกับเจ้าของร้านหน่อยโดนกระทืบใครจะไปกินไม่มีใครไปแล้วครับ เราเป็นธุรกิจให้บริการเจ้าของร้านเนี่ยเราควรจะให้ข้อคิดต้องใจเย็นๆถ้ามีเรื่องกับลูกค้าก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปแจ้งความเขาด่าเราก็ฟ้องดูหมิ่นประมาทไปไม่ใช่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยพิพากษากันเอง ฝ่ายละ2 คน 3 คนผมก็ผิดทั้งคู่น่ะมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำ นะแต่ไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปบอกว่าลูกค้าผิดเจ้าของถูกหรืออะไรมันไม่ใช่ นะมันเป็นการล้ำเส้น นะสื่อทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นเนี่ยฟังรายการพี่เดเนี่ยดูทีวีดูข่าวดูพิธีกรแล้วมาฟังพี่เดพี่เดจะตรงไปตรงมาจะไม่บอกว่าใครผิดใครถูก นะครับดีไหมครับให้ความรู้นะอีกรายหนึ่งเหมือนกันก็ขับรถชนกันไปชนกันมาบนท้องถนน นะครับมาเหมือนกันครับ มึงชนกูกูก็ชนมึง มันจะใครจะเป็นผู้เสียหายมันไม่มีใครเรามึงสมัครใจจะมีเรื่องกันเองอ่ะ มึงก็มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดทั้งคู่ด่ากันไปด่ากันมาก็ไม่เป็นหมิ่นประมาท ก็มึงด่ากูก่อนกูก็ด่ามึงเอากับไงก็พอกันแล้วมึงก็ด่ากันไปด่ากันมามึงสมัครใจวิวาท นะครับ เป็นไงได้ความรู้ไหมล่ะ นะจารย์เดก็ตรงไปตรงมา และทุกวันนี้นะครับบัญชีม้าเยอะ ฟอกเงินเยอะฉ้อโกงประชาชนเยอะ บัญชีม้าเนี่ยมีบางคนบอกเนี่ยโดนกล่าวหาบัญชีม้าจะสู้คดีผมบอกนะครับบัญชีม้าเนี่ยส่วนใหญ่ติดคุกหมด นะถ้าเราเปิดบัญชีแล้วเราไม่ได้ใช้เองก็ผิดแล้วครับรับสารภาพไปดีกว่าไม่ต้องไปจ้างทนายสู้คดีให้เปลืองเงิน นะครับบางคนก็ไปโดนทะแนะหลอกมาให้สู้คดีแทนที่จะติดสักปี2 ปีก็เป็นไงประหารชีวิตไปเลยเห็นไหมดูข่าวว่า บัญชีม้าเนี่ย นะครับรับจ้างเปิดบัญชีม้ารับจ้างถอนเงินรับจ้างสแกนหน้ารับจ้างขอ ศาลประหารชีวิต เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นบัญชีม้าเนี่ยครับอย่าทำไปเล่นนะบางคนคิดว่าเอ้ยโทษเล็กน้อยไม่ใช่ประหารชีวิต เพราะอะไรอาจารย์เดชจะให้ความรู้นะครับถ้าเกิดใครจะนะจะไปตัดไปแล้วก็ไปเตือนภัยนะเตือนภัยบัญชีม้าอาจถึงขั้นประหารชีวิต ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้หนึ่ง พอเปิดบัญชีปุ๊บไปใช้กับขบวนการค้ายาเสพติด นะเปิดบัญชีเสร็จไปใช้กับอาชญากรข้ามชาติ นะไปใช้กับพนันออนไลน์ไปใช้กับการฟอกเงิน นะครับความผิดแม่งมาบานเลยครับนะ อาชญากรข้ามชาติฟอกเงินยาเสพติดพรบคอมโอ้โห ก็ประหารชีวิตนะครับแล้วการเอาบัญชีไปให้คนอื่นเขาใช้ในที่เรียกบัญชีม้าเนี่ยเงินมันเข้าทุกวันทุกวันทุกวันเงินที่เข้าทุกครั้ง นะครับภาษากฎหมายเขาเรียกว่าหนึ่งกรรมหนึ่งกรรมหนึ่งการกระทำเพราะ มันมีเจตนาต่างกันในแต่ละครั้งเงินเข้าพันครั้งก็ศาลก็ประหารชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าทำไปเล่นอย่ามักง่ายอย่าเห็นแก่ตัวรับจ้าง เปิดบัญชีม้าได้หมื่นสองหมื่นไม่คุ้ม นะแล้วไม่ต้องไปจ้างทนายอะไรต่างๆแล้วติดคุกหมดส่วนใหญ่อะน้อยมาก ที่จะรอดมีเหมือนกันนะแต่น้อยมากอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับน้อยมาก นะครับน้อยนะมีที่ศาลอาญาเมื่อเร็วๆนี้รู้สึกมีอยู่คดีหนึ่งนะตำรวจไปแจ้งฉ้อโกงประชาชนสักพักก็ไปแจ้งเพิ่มบัญชีม้าศาลยกฟ้องศาลบอกเอ๊ะอะไรกันแน่ นะครับนะเพราะเปิดบัญชีม้ามันต้องมีเจตนาให้คนอื่นใช้แต่ถ้าเกิดเราฉ้อโกงประชาชนแล้วเราใช้เองร่วมกับพรรคพวกมันก็ไม่ใช่ก็ยกหมดเลยทำไปทำมานะครับนะเพราะนั้นบัญชีม้าส่วนใหญ่ติดคุก ฟังอยู่ช่วยประชาสัมพันธ์ไปด้วยติดคุกไม่ต้องไปจ้างใครรับสารภาพไปดีกว่า นะครับนะพรรคพวกเพื่อนฝูงผมโดนมาในที่กองปราบเป็นร้อยล้านพันล้านผมบอกมึงอย่าสู้เลยติดคุก นะครับ นะยอมรับสารภาพสำนึกไวๆหน่อยจบเดี๋ยวก็ออกมาแล้วก็ทำความดีอย่าไปทำให้พวกธุรกิจสีเทาเชื่ออาจารย์เดจริงไหมครับใครเห็นด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย นะช่วยแสดงความคิดเห็นแล้วก็ฟอกเงินก็สู้ยาก ยกเว้นสุจริต นะถ้าไม่สุจริตเสียค่าตอบแทนยากครับเช่นธนาคารรับจำนงจำนำอะไรต่างเขาไม่รู้เรื่องธนาคารอย่างเงี้ยอาจรอดแต่ทั่วไปก็ส่วนใหญ่ก็ติดคุก นะครับแล้วก็อีกเรื่องนะพวกเสียเบี้ยวไม่เสียภาษีนี่ก็เยอะทางออนไลน์ นะครับพวกขายออนไลน์นี่โดนภาษีย้อนหลังกันเยอะ ลูกความผมลายโดนไป500 ล้านทำชิปปิ้งเงินเข้าเงินออกเงินเข้าเงินออกนะครับนะชิปปิ้งนะพอตายเสร็จสรรพากรเรียกภาษี500 ล้านโดนยึดบ้านยึดช่องหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องไปขอกันส่วนว่าส่วนนี้ไม่ใช่ของผัวฉันส่วนนี้เป็นของฉันเองฉันไม่เกี่ยวกับการโกงภาษี โดนไป500 ล้านนะครับลูกความผมเนี่ยทำชิปปิ้ง นะครับมาเล่าให้ฟังเตือนภัยนะครับอ่ะใครจะตัดคลิปก็เอาไปนะตั้งหัวเรื่องว่าเตือนภัยเงินเข้าบัญชีไม่เสียภาษีอาจโดนภาษีย้อนหลังหนึ่งมีเงินเข้าบัญชีเราเยอะแยะมากมายสรรพากรก็ตรวจสอบมาก็นะเงินเข้าทุกครั้งทุกรายการคือเงินได้พึงประเมินชี้แจงไม่ได้ก็เป็นรายรับรายรับรายรับก็ล้มละลาย นะครับบางรายไม่เคยยื่นเสียภาษีเลยมีลูกความรายหนึ่งศาลจำคุกครับเพิ่งออกจากคุกมาครับ ไม่เคยยื่นแบบภาษีเลยนะครับถ้ายื่นแบบก็ยังโอเคนี่ไม่เคยเลยเพราะนั้นก็เรียบร้อยครับ นะครับพวกที่ไม่เคยยื่นแบบเสียภาษีเยอะแยะนะครับที่ฟังรายการผมเนี่ยไปทำเรื่องให้ถูกต้องมิฉะนั้นเป็นไงติดคุก อย่าลืมหลบเลี่ยงภาษีเนี่ยติดคุกนะ7 ปีนะต่อครั้งต่ออะไรเนี่ยนะครับมีแวตปลอมมีอะไรต่างเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ฝาก เข้าใจนะ นะครับนี่ให้ความรู้กันเนี่ยรายการแบบนี้หาที่ไหนได้นะมีพี่เดเจ้าเดียว นะครับนะฮะ เข้าใจนะตรงไปตรงมาไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยให้ข้อคิดเตือนสติเตือนภัย การเตือนภัยไม่มีความผิดนะครับ เราเตือนภัยไอ้นี่โกงไอ้นี่โกงเพราะเราเจอมาแล้วศาลฎีกาบอกการเตือนภัยนะครับเป็นภัยสาธารณะไอ้คนนี้เป็นพวกฉ้อโกงประชาชนไม่มีความผิดเตือนเข้าไป นะครับนะฮะเตือนภัยได้เลยไม่มีความผิดนะครับนะเข้าใจนะครับจุกรู แล้วก็พวกที่ชอบไปหลอกยืมเงินเขานะเดี๋ยวนี้เยอะนะคนดังวงการบันเทิงคนดังอินฟูอะไรต่างๆนะหลอกยืมเงินครับ นะครับหลอกยืมเงินก็ทั่วเลยไม่เคยใช้เขาเลยครับ นะครับพอเขาทวงปุ๊บก็ไปไงแจ้งความกลับหาว่าเขาฟ้องหมิ่นประมาทพวกนี้ห่างไกลนะครับเขาเรียกว่าภัยสังคมยืมเงินแล้วไม่ใช้อีกแพทย์นึงก็ชวนเขาลงทุนครับเจอใครก็ชวนลงทุนชวนลงทุนอ้างว่ามีธุรกิจอะไรต่างนะหลอกลวงเขาทั่ว พวกนี้สุดท้ายก็ติดคุกครับเพราะอะไรพยานหลักฐานมันชัด พอใครไปรู้ความจริงก็ไปจ้างทะแนะมาฟ้องกลับบ้างอะไรบ้างอย่าไปกลัว อย่ากลัวพวกนี้พวกชอบโกงประชาชนผมไม่ได้พูดถึงไทยนะเยอะแยะครับบานครับเป็นหนี้เขาไม่สำนึกหรอกไม่ใช้หนี้ด้วยด่าเจ้าหนี้ด้วยแล้วก็ฟ้องกลับด้วยคือคนพวกนี้เป็นคนที่แบบมันเขาเรียก คนที่เหลืออดเหลือทน เยอะแยะครับ บานนะครับเป็นหนี้ไม่ใช้ นะครับเป็นหนี้ไม่ใช้นะครับเอามีเงินไม่ใช้หนี้เอาไปจ้างทนายฟ้องกลับเจ้าหนี้ฟ้องกลับทนายแล้วสุดท้ายก็เป็นไงติดคุกเพราะอะไรเพราะตัวเองก็ ไปต้มตุ๋นไปหลอกลวงเข้ามาเยอะแยะเราเห็นข่าวด้วยหมดไม่มีที่ยืนเลย นะครับไม่ที่บางคนก็ไปไงโกงเข้าไป หลอกร่วมลงทุนบ้าง นะยืมเงินบ้างหนี้ไม่ใช้ไปไงนั่งถือแก้วไวน์นะครับร้องเพลงเที่ยวต่างประเทศไอ้ห่าเจ้าหนี้บอกเงินกูทั้งนั้นเลยเนี่ย ค่าไวน์ก็เงินกูเงินท่องเที่ยวก็เงินกูเงินที่หลอกลวงต้มตุ๋นพวกกูไป คนพวกนี้เขายังมีหน้ามาลอยหน้าลอยตานะแล้วก็มีทะแนะเข้าไปช่วยด้วย ทะแนะก็กลุ่มเดิมๆ นะครับ นะมีทะแนะกลุ่มเดิมๆก็เข้าไปช่วยพวกนี้ก็แปลกกับสังคมเรานะแล้วคนพวกนี้ก็ยังอยู่ได้นะโกงเขาเป็นหนี้เขาไม่ใช้นะครับนั่งร้องเพลงจิบไวน์เที่ยวต่างประเทศมีความสุขโอ้ยคนพวกนี้มันไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษยังไงเนี่ย มันนึกถึงบาปบุญคุณโทษบ้างหรือเปล่าเนี่ยคนพวกนี้ในสังคมเนี่ยมันเยอะนะโกงเขาเสร็จเบี้ยวหนี้อะไรเต็มไปหมด นะครับไม่ใช้หนี้หรอกครับนั่งร้องเพลงโพสต์โซเชียล จิบไวน์ไปเที่ยวต่างประเทศเต้นรำโอ้โห นะผมว่าคนพวกนี้เวลาตายไปเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์ไหม มีไหม นะครับจะมีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์แบบเยอะนะในสังคมเนี่ยพวกนี้ นะครับ ว่ากันไปครับเรียกพวกไม่สำนึก